ครับ
ตอนแรกขยับไม่ได้เลย แล้วตอนนี้ขยับได้ไหมครับ
ใช่ ได้นี่ได้
โอ้โห ตอนแรกคือเดินไม่ได้ กินไปแค่หนึ่งกล่อง
ใช่ค่ะ
กล่องเดียว
กล่องเดียวค่ะ
ไม่ถึง10 เม็ดอะนะ
ดีดีเลยครับตอนนี้
ยินดีด้วยนะพี่
ครับผม
<laughs> ร้องไห้เลย ยินดีด้วยครับพี่
ครับผม
คุณพี่ไพบูลย์มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ เป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกเนาะ
ครับ
ลุกขึ้นมาก่อนรู้ว่าเขาลุกนะคะแต่ว่า
ครับ
ก็แบบทำไมไม่เปิดไฟสักทีลุกไม่ขึ้น
แล้วหลังจากนั้นเขารักษายังไงบ้าง
พอเข้าโรงพยาบาลหมอเขาถามว่าสแกนสมองไหมก็บอกว่าสแกนพอสแกนสมองเสร็จเขาบอกว่าเส้นเลือดสมองตีบ
อืม
ใช่
แล้วตอนนั้นใครต้องเป็นคนหาเงินแทน
ตอนนั้นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างหยุดกันยังไม่ทำอะไรเลยก็คือว่ายังไงก็ดูคนไว้ก่อน
อืม แล้วทำไมถึงมาเจอ Betaoil
มีพี่เขาแนะนำเขาพูดให้ฟังว่าคนขับวินมอไซค์อ่ะ เส้นเลือดสมองแตก
ครับ
3 รอบก็ยังขับวินได้ว่าเอามาให้หนูกล่องหนึ่ง
กล่องเดียว
กล่องเดียวค่ะ
ไม่ถึง10 เม็ดอะนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ตอนแรกคือเดินไม่ได้
ใช่
ขยับไม่ได้ข้างนี้
นี่ ข้างนี่เลย
ข้างนี้เลย นอนเป็นผักเลย แต่ปัจจุบันรบกวนหันหลังทางกล้องนี้เลยฮะ
ใช่ เดินได้ครับ
สุดยอด อ่ะชูมือหน่อยโอเค
ดีดีเลยครับตอนนี้
<laughs> ยินดีด้วยนะพี่
ครับผม
<laughs> ร้องไห้เลย ยินดีด้วยครับพี่
ครับผม
ก็ ขอให้พี่กลับมาสุขภาพแข็งแรง
ก็โชคดีค่ะที่มาเจอ Betaoil ค่ะโชคดีมากก็คือแบบเรากู้ชีวิตมาได้แบบทันมาก
ผมอยากจะฝากตัวผลิตภัณฑ์ Betaoil ตัวนี้ไว้สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องของไขมันสูง และอยากจะใช้สารสกัดจากธรรมชาติที่ไม่ทำลายตับไต อยากแนะนำ Betaoil ตัวนี้จริงๆ เพราะว่าเราอยากจะเป็นคุณค่าให้กับลูกค้าให้สามารถมีชีวิตได้ยืนนานอยู่กับครอบครัวจริงๆสำหรับอนาคตนะครับก็จะมีลูกค้าที่ทาน Betaoil และเห็นผลลัพธ์แบบนี้เยอะมากๆ แล้วเราจะไปสัมภาษณ์คุณที่บ้านเองครับ